คืออย่าใช้จิตล้วนๆนี่ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต อืม ประโยคไหนก็ได้คุณก็สรุปขึ้น แล้วก็ใช้โปรดไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวอย่างนี้เออ มันก็จะไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่งไปเองไอ้อย่างนี้เรียกว่าดับล้างว่างล้างอืม คุณก็ใช้สิ่งที่มันไม่ใช่จิตอ่ะก็สรรพสิ่ง แล้วมันจะกลายเป็นเนื้อหาที่มันดับล้างว่างล้างไปเองไร้ร่องรอยล้างไปเอง อย่างเงี้ยนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวอ่ะ ก็ระลึกบ่อยๆ พอระลึกขึ้นมามันก็ล้างแล้ว ล้างในตัวระลึกนั่นแหละระลึกล้างตัวระลึก แล้วมันก็ล้างอย่างอื่นด้วยมีผลไปด้วยกัน คลายช่วยหรือช่วยไปด้วยกัน อะไรที่มันยึดติดมาเนี่ยแน่นเหนียวมามันก็ คลายไปด้วยกันหลุดไปด้วยกัน ก็ระลึกบ่อยๆไอ้ตัวระลึกที่มันล้างในตัวระลึกเองนี่ก็บ่อยๆ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ถอยจากตัวถอย อย่างเนี้ยก็ระลึกขึ้นดิ ประโยคไหนถนัดประโยคไหนก็ใช้ประโยคนั้น ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ตรงจิตแล้วเออ มันก็ไม่ใช่ตรงจิตแล้วไม่ใช่ตรงสรรพสิ่งแล้วลูก ใครถนัดประโยคไหนก็ใช้ประโยคนั้นนี่ ไม่เอาตัวไม่เอาอย่างเงี้ยจากไม่เอาตัวไม่เอา ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างเนี้ย ใครถนัดประโยคไหนก็ใช้ประโยคนั้น ประโยคไหนที่มันทำให้คลาย ออกจากตัวมันเองก็ใช้ประโยคนั้น สังสวัสดิ์ก็คลายตามไปเอง มันก็ใช้ได้ทุกประโยคนั่นแหละ ก็ฝึกใช้ อืมมันก็มันก็ใช้ได้เข้าไปดิ เอาไหมล่ะเอาเบาๆ ซอฟ ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ เสียงมันสว่าง ให้เบาๆ นะระลึกขึ้นมาล้างในตัวระลึกบ่อยๆประโยคนั้นประโยคนี้อะไรที่ตัวเองถนัด
Nghĩ đến câu này câu kia mà bản thân mình thành thạo.
ประโยคไหนที่มันคลายทิ้งคลายประโยคไหนที่นึกระลึกขึ้นมาแล้วมันทำให้มันคลายออกจากจิตคลายออกจากสรรพสิ่งก็ระลึกบ่อยๆ
Câu nào mà nghĩ đến mà nó giải tỏa ra khỏi tâm, giải tỏa ra khỏi mọi thứ thì hãy nghĩ đến liên tục.
นั่นแหละ มันมีผล ต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดแหละลูก
Nó có quả đến mọi thứ xung quanh hết đó con.
เออมันก็คลายทิ้งคลายไปด้วยกันนั่นแหละ
Nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa cùng nhau.
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
Nó sẽ giải tỏa giúp giải thoát giúp cùng nhau.
ถ้าตัณหามันออฟไซด์เยอะอุปทานออฟไซด์เยอะโมหะมันออฟไซด์เยอะมันถลำไปข้างหน้าเยอะเนี่ยลูกก็ถอยจากตัวถอย
Nếu mà tham ái nó phóng tới phía trước nhiều, ảo tưởng nó phóng tới phía trước nhiều, ảo tưởng dính mắc phóng tới phía trước nhiều thì con hãy lùi từ chính cái lùi.
อืม อืม เออทุกอย่างก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยดิ
Mọi thứ hãy lùi từ cả lùi cả không lùi.
ตัณหาอุปทานตัณหาโมหะที่มันถลำเข้าไปในจิตถลำไปในสรรพสิ่งเนี่ยมันจะได้สลายตัวมันเอง
Tham ái, ảo tưởng dính mắc nó phóng vào trong mọi thứ, như thế thì nó sẽ giải thể.
นะโมหะออฟไซด์ไงตัณหาออฟไซด์อุปทานออฟไซด์ไง
Ảo tưởng ngoài lề, tham ái ngoài lề, ảo tưởng dính mắc ngoài lề.
เออมันก็เลยมีแต่การเผยแพร่กรรมใส่กัน
Vì thế mà mới chỉ có mỗi cái lan tỏa nghiệp sang nhau.
เออ นั่นแหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไง
Thân nghiệp, khẩu nghiệp, ý nghiệp.
อุปทานกรรมตัณหากรรมโมหะกรรมไง
Nghiệp ảo tưởng, nghiệp tham ái, nghiệp ảo tưởng dính mắc.
มันจะมีแต่การเผยแพร่อารมณ์กรรมใส่กันสังสารวัฏอ่ะ
Thì có mỗi cái cảm xúc nghiệp lan truyền sang nhau cái luân hồi này.
ถ้าอย่างนั้นเราก็ถอยจากตัวถอยเองทุก อย่าง
Nếu mà như thế thì chúng ta hãy lùi từ chính cái lùi.
นั่นแหละแล้วมันจะกลายเป็นดับล่างไปเองลูก
Nó sẽ tự trở thành dập tắt lửa cho con.
สิ่งที่ไม่ใช่จิตสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต
Thứ mà không phải tâm, thứ mà không liên quan với tâm,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
thứ mà không liên quan ngay cả chính cái không liên quan,
ไม่ เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอ ง
không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
เออระลึกบ่อยๆ
Hãy nghĩ đến liên tục.
เออมันเป็นการระลึกที่หลุดพ้นกันในการระลึกนั่นแหละ อืม
Nó là cái suy nghĩ mà giải thoát trong chính cái suy nghĩ.
เออระลึกที่มันตรัสรู้กันในระลึกนั่นเลย
Suy nghĩ mà giác ngộ trong chính cái suy nghĩ đó.
ก็บ่อยๆหน่อย
Hãy liên tục chút.
เพราะว่าโลกมันมีแต่เกี่ยวกับเกี่ยวอย่างนั้นแหละ
Bởi vì thế gian này nó chỉ có mỗi liên quan với
เออมันมี แต่
liên quan.
มันมีแต่เข้าไปข้องเกี่ยวมีแต่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอยู่นั่นแหละ
Nó chỉ có mỗi đi vào để liên quan, đi vào để liên quan, liên quan.
เราก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Chúng ta hãy không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
หลุดช่วยกันอย่างเดียวลูก
Chỉ giải thoát giúp nhau mà thôi.
หลุดช่วยพ้นช่วยกันอย่างเดียว
Chỉ thoát giúp, giải thoát giúp nhau mà thôi.
ฟังมาเยอะแล้วเหลือที่ลูกเอาจะเอาไปใช้ระลึกขึ้นมาประโยคนั้นประโยคนี้
Con nghe đã nhiều rồi, bây giờ chỉ còn lại là con hãy đem đi sử dụng câu này câu kia.
ประโยคไหนที่มันระลึกแล้วมันคลายทิ้งคลาย
Câu nào nghĩ đến mà nó giải tỏa bỏ giải tỏa thì hãy nghĩ đến liên tục.
แล้วก็ระลึก บ่อยๆ แล้วแต่ความถนัดในครั้งแรก
Nó tùy vào cái sự thuần thục trong đầu tiên.
เออ แรกๆก็ดูที่ความถนัดในแต่ละประโยค
Đầu tiên hãy xem sự thành thạo của mỗi một câu.
นะ ประโยคไหนอ่ะที่มันระลึกแล้วมันคลายมันคลายทิ้งคลาย
Câu nào khi mà nghĩ đến rồi nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa thì hãy nghĩ đến nó thường xuyên.
ก็ระลึกบ่อยๆ เดี๋ยวพอต่อไปสักระยะหนึ่งมันก็ได้ทุกประโยค
Và rồi về sau ấy, đến một giai đoạn nó sẽ được tất cả mọi câu.
ประโยคไหนก็ใช้ได้หมดเลย
Câu nào cũng dùng được hết.
ประโยคไหนก็ตรัสรู้ช่วยทั้งนั้นแหละใช้
Câu nào thì cũng giác ngộ giúp cả đấy.
เออใช้ได้ทั้งหมด
Sử dụng được hết.
ตอนตอนแรกๆก็ดูว่าประโยคไหนมันใช้ง่ายมันทำให้มันคลายออกหมดภาระออกจากจิตตัว เอง
Đầu tiên ấy, thì hãy xem câu nào ấy, nó giải tỏa dễ dàng, nó giải thoát ra khỏi tâm dễ dàng.
เออ ไม่แบกไม่ถือไม่กำไม่รวมจิตไม่ทรงจิต
Không mang vác, không duy trì, không tập hợp tâm.
อย่างเนี้ย มันหมดภาระในการทรงจิตหมด ภาระในการ
Nó hết gánh nặng trong sự duy trì tâm, nó hết gánh nặng trong sự bảo, bảo tồn tâm.
ถือจิต ประโยค ประโยคไหน เราก็ระลึกขึ้นมา
Xem xem câu nào thì chúng ta hãy nghĩ đến câu đó.
อืมให้บ่อย เดี๋ยวพอมันชำนาญแล้วต่อไปใช้ได้ทุกประโยคเลย
Và rồi khi mà thành thạo rồi thì về sau sẽ sử dụng được hết mọi câu.
เออ ที่ท่านให้ไปเนี่ยใช้ได้ทุกประโยคเลย
Những gì ta cho là dùng được hết tất cả mọi câu.
เป็นไร ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองอย่างเนี้ย
Không phải ngay cả chính cái không phải như thế.
อืมก็แล้วแต่ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองทุก อย่าง
Nó tùy vào không, ngay cả chính không mọi thứ.
เอออย่างเนี้ย
Như thế.
ปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อย
Buông ngay cả chính cái buông.
วางแม้กระทั่งตัววางอย่างนี้เป็นต้น
Đặt ngay cả chính cái đặt như thế chẳng hạn.
อย่างนี้มันจบหมด
Như thế này nó kết thúc hết.
มันเป็นประโยคที่มันจบในประโยคเอง
Nó là câu mà kết thúc trong chính câu.
มันมันมันเป็นประโยคที่มันตัดกันในประโยคเอง
Nó là câu mà cắt trong chính câu.
แล้วก็ใช้ขึ้นมาเรื่อยๆ
Hãy sử dụng nó liên tục.
ไม่ใช่นิ่งไม่ใช่เฉย
Không phải tĩnh lặng, không phải thờ ơ.
นิ่งเฉยเนี่ยมันแช่อยู่ มันยัง
Tĩnh lặng thờ ơ nó vẫn còn chìm đắm, nó vẫn còn là cõi là kiếp.
มันยังเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่ เออขนาดคลายยังทิ้งคลายเลย
Ngay quả giải tỏa nó còn bỏ giải tỏa.
ไอ้นิ่งเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งนิ่ง
Tĩnh lặng ấy nó không bỏ tĩnh lặng, thờ ơ nó không bỏ thờ ơ.
เฉยไม่ ได้ทิ้งเฉย ยิ่งนิ่งยิ่งแช่
Càng tĩnh lặng càng chìm đắm,
ยิ่งเฉยก็ยิ่งแช่ใน เฉย
càng thờ ơ càng chìm đắm.
มันไม่มีทิ้งตัวมันเอง
Nó không có sự bỏ chính nó,
เพราะมันถูกสร้างขึ้น
bởi vì nó là được cái thứ mà tạo dựng lên.
ของจริงมันไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่ง
Cái thứ thật sự nó không liên quan đến tĩnh lặng không tĩnh lặng.
มันไม่เกี่ยวไปเลย
Nó không liên quan gì luôn.
เออมันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปเลย
Nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan luôn.
มันหลุดไปเลยมันหลุดไปเลย
Nó giải thoát luôn, nó thoát luôn.
ของจริงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ เฉยไม่เฉย
Cái thứ thật sự nó không liên quan với thờ ơ.
เออมันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
มันหลุดออกไปเลย
Nó giải thoát khỏi luôn.
เออมันคลายออกเลยคลายทิ้ง
Nó giải tỏa ra khỏi luôn, giải tỏa bỏ, giải tỏa ra khỏi luôn.
คลายออกเลยไง แต่แต่นิ่งเนี่ยมันแช่
Nhưng tĩnh lặng nó còn chìm đắm.
นิ่งเนี่ยมันเอานิ่ง
Tĩnh lặng ấy nó lấy tĩnh lặng.
สงบมันก็เอาสงบ มันแช่
Bình an nó cũng lấy bình an, nó chìm đắm.
มันเป็นภพเป็นภูมิหมด
Nó là cõi là kiếp hết.
มันไม่ใช่เนื้อหา ตรัสรู้
Nó không phải là cốt tủy giác ngộ.
แต่มันเริ่มต้นในการติดตัวรู้
Nhưng nó bắt đầu bằng sự dính mắc cái biết.
มันไม่ได้ตัด
Nó không cắt, nó dính mắc.
มันติด รู้คอยนิ่งใน รู้รู้เฉยในรู้รู้นิ่งใน
Biết, cố tĩnh lặng trong biết.
รู้รู้เฉยในรู้
Biết thờ trong biết, biết tĩnh lặng trong biết, biết thờ trong biết.
มันเริ่มต้นในการติดตัวรู้ไง
Nó bắt đầu bằng sự dính mắc cái biết.
เอารู้มาฝึกนิ่งในรู้เอา รู้มาฝึกเฉยในรู้
Lấy biết để luyện tĩnh lặng trong biết, lấy biết để luyện thờ trong biết.
มันไม่ใช่เนื้อหา ที่ตัด
Nó không phải là cái cốt tủy mà cắt, nó không phải là sự cắt.
มันไม่ใช่ การตัด ดังนั้นเวลามันนิ่งขึ้นมา มันก็ติดตัว
Vì thế khi mà tĩnh lặng lên
นิ่งเวลามันเฉยขึ้นมามันก็แช่ในตัว เฉย
thì nó chìm ở trong chính nó, khi mà thờ ơ thì nó chìm ở trong chính nó, nó là cõi là kiếp, nó là cõi là kiếp.
เป็น ภพเป็นภูมิ เป็นภพเป็นภูมิ ก็ต้องไป เวียนว่ายตายเกิดใช้ กรรมตั้งแต่
Và rồi nó sẽ phải đi sinh lão bệnh tử từ cõi Phạm Thiên cao nhất cho đến cõi đại địa ngục thấp nhất.
พรหมโลกจนถึงอเวจี มหานรก เป็นที่ไป มัน ไม่ได้ทิ้งตัวทิ้ง
Nó là thói quen. Nó không bỏ cái bỏ,
มันไม่ได้สละตัว สละ
nó không xả ly cái xả ly.
ไอ้ความสงบเนี่ยมันไม่ได้สละตัว
Cái sự bình an ấy nó không xả ly cái xả ly,
สละ แต่มันคือการเอาชนิด หนึ่ง
nhưng mà nó là một dạng lấy.
มันแล้วมันก็ไปพัก อุปทานไปพักอยู่
Và rồi nó đi nghỉ, ảo tưởng dính mắc nó đi nghỉ ở chỗ đó, tham ái đi nghỉ ở chỗ đó,
ตรงนั้น ตัณหาไป พักอยู่ตรงนั้น โมหะไปพักอยู่ตรงนั้น
ảo tưởng đi nghỉ ở chỗ đó.
ถึงเวลามันก็ออก มาอีก
Đến một cái thời điểm thì nó lại thoát ra.
อย่างเงี้ย เนื้อหาตรัสรู้ว่ามันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว
Cốt tủy giác ngộ ấy, nó không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
เอง มัน ไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่งมัน ไม่เกี่ยวกับเฉยไม่
Nó không liên quan với tĩnh lặng không tĩnh lặng, nó không liên quan với thờ ơ không thờ ơ, nó không liên quan với bình an không bình an.
เฉยมันไม่ เกี่ยวกับสงบหรือ ไม่สงบ เออก็เพราะว่ามันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
Là bởi vì nó không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
ซึ่งก็ต้องระลึกขึ้นมา ตัด
Vì thế cần phải nghĩ đến để mà cắt giúp thường xuyên,
ช่วย บ่อยๆบ่อยๆเพราะมันจะมีส่วนที่มันไม่ตัดเยอะแยะ
liên tục.
มากมาย
Bởi vì nó có những cái phần mà không cắt vô số nhiều.
มันติดนิสัย แช่ มาทรงมา
Nó dính cái thói quen chìm đắm duy trì trong cảm xúc, trong cảm giác nó không cắt.
ในอารมณ์ในความรู้สึกซึ่ง มันไม่ได้ตัด เราก็ต้องระลึกขึ้น มา ด้วย
Vì thế chúng ta cần phải nghĩ đến
ไอ้เนื้อหาตรัสรู้นี่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่ เกี่ยว
cốt tủy giác ngộ nó không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
เออมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Nó không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ เอง
Nó không ngay cả chính cái không.
มันก็เลยตัดไง
Vì thế là nó mới cắt.
อืม ระลึกขึ้นมาตัดช่วย บ่อยๆทั้งตัวเองและสิ่งแวดล้อม
Hãy nghĩ đến để mà cắt giúp liên tục cả bản thân và những thứ xung quanh,
ทั้งตัวเองและสรรพสิ่ง
cả bản thân và mọi thứ.
ระลึกขึ้นมาตัดช่วย บ่อยๆ
Nghĩ đến để mà cắt giúp nhau.
นี่เป็นต้นเนาะ โอเค
Sự xem giấy.
ระลึกขึ้นมาให้ตัวเองได้ยินให้สังสารวัฏได้ยิน
Nghĩ đến để bản thân được nghe và luân hồi được nghe.
แล้วมันจะตัดพร้อมกันไป
Và rồi nó sẽ cắt đồng thời cùng lúc
ทั้งตัว เองและสังสารวัฏ
cả bản thân và luân hồi.
เออเดี๋ยวมันก็สั้นหมดสั้นไป ด้วยกัน
Và rồi nó sẽ tự ngắn hết ngắn cho.
อืม อะไรๆก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว
Cái gì cái gì thì cũng không liên quan, chính cái không liên quan.
อืมอะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เอง
Cái gì cái gì thì cũng không lấy, ngay cả chính cái không lấy.
อะไรๆก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ เอง อย่างนี้
Cái gì cái gì thì cũng không, ngay cả chính cái không.
เหมือนกับระลึกขึ้นมาตัดกันในตัวระลึกบ่อยๆ
Hãy nghĩ đến mà cắt trong chính cái nghĩ đến liên tục.
เอ่อสังสารวัฏตัวเองสังสารวัฏก็มันก็ตัดไปด้วย กัน
Luân hồi và bản thân nó sẽ cắt đồng thời cùng nhau.
จบ ไปด้วยกัน สั้นหมดสั้นไปด้วยกัน
Nó sẽ ngắn hết ngắn cùng nhau.
ไอ้อย่างนี้ไม่เป็นเพราะเป็นไม่เป็นภูมิ
Như thế thì không là cõi, không là kiếp,
ไม่เป็นสังสารวัฏ
không là luân hồi.
ไม่ใช่ไปนิ่งแข่ง กัน
Chứ không phải là tĩnh lặng,
ไม่
ganh đua nhau.
ไม่ใช่ไปเฉยแข่งกัน
Không phải đi thờ ơ ganh đua nhau.
เออถ้าไปนิ่งไปเฉยแข่งกัน มันก็แช่
Nếu mà đi tĩnh lặng thờ ơ ganh đua nhau thì chìm đắm ganh đua nhau, ai chìm người đó.
แข่งกัน แช่ใครแช่ มัน เออมันก็จมอยู่อย่างนั้นเป็นเพราะ เป็นภูมิ
Và rồi cứ đắm như thế là cõi là kiếp như thế.
นั้นไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Nó không phải ngay cả chính cái không phải.
แต่นั้นมันจึงไม่มีข้อผูกมัดมันไม่มีเงื่อนไข
Vì thế mà nó mới không có điều kiện, không có ràng buộc.
ทุกอย่างมันไม่มีเงื่อนไขในตัวมันเอง
Mọi thứ nó không có điều kiện trong chính nó.
มันไม่มีข้อผูกมัดในตัวมันเอง
Nó không có ràng buộc trong chính nó.
พอเราไปหลงใช่หลงไม่ใช่มันก็มีเงื่อนไข
Khi mà chúng ta đi ảo tưởng phải, ảo tưởng không phải thì sẽ có điều kiện đường tư tưởng, có ràng buộc đường tư tưởng.
ทาง ทิฏฐิ มีข้อ ผูกมัดทางทิฏฐิ ขึ้นมาทันที แต่นั้นทุกอย่างมันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
Vì thế mọi thứ nó không phải, ngay cả chính cái không phải.
แม้แต่ตัวไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไง
Ngay cả cái không phải nó cũng không phải, nó không phải ngay cả chính cái không phải.
ไม่ใช่แม้ กระทั่งตัวไม่ใช่ เอง นั้นมันไม่มีเงื่อนไขทาง ทิฏฐิมันไม่มี
Vì thế mà nó không có điều kiện đường tư tưởng, nó không có cột trói đường tư tưởng.
ข้อผูกมัด ทางทิฏฐิ แต่ถ้ามันมีมันก็ไม่หลุดพ้น
Nhưng nếu nó có thì nó không giải thoát.
มันก็ผูกกันอยู่อย่าง นั้น
Thì nó cứ cột trói như vậy.
นะสิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
Thứ mà nó không phải, ngay cả chính cái không phải.
แม้แต่ตัวไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ในตัวไม่ใช่ เอง
Ngay cả cái không phải nó cũng không phải, ngay cả chính cái không phải.
อืม ถ้าอย่างเนี้ยตัวไม่ใช่มันตัดตัวไม่ใช่เอง
Nếu mà như này cái không phải nó cắt chính cái không phải.
มันไม่ใช่มัวแต่ไปปฏิเสธไม่ใช่อะไร
Nó không phải cứ mải mê đi từ chối không phải cái gì.
เป็นสังสารวัฏในการไปคอยไม่ใช่ไปเรื่อยมันไม่ใช่
Thành luân hồi trong cái sự đi cố không phải tiếp mãi.
ถ้าอย่างเนี้ยมันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองเนี่ยตัวไม่ใช่มันตัดตัวไม่ใช่ เอง
Nó không phải ngay cả chính cái không phải, cái không phải nó cắt chính cái không phải.
มันไม่ไปวนเวียนในการไปคอยไม่ใช่อะไร
Nó không đi luẩn quẩn trong cái sự đi cố không phải cái gì.
อืม โอเคดื่มน้ำไม่แม้กระทั่งตัวไม่อย่างเนี้ยก็ระลึกไปเนาะได้หมดมันไม่มีข้อ เสียหรอก
Không ngay cả chính cái không được hết, sử dụng được hết.
แต่ละ ประโยคเนี่ยมันไม่มีข้อเสียอะไร
Tất cả mọi câu đều không có điểm lỗi.
มันมีแต่มันทำให้เกิดการตัดช่วยคลาย ช่วยหลุดช่วย
Mà chỉ có mỗi nó làm sinh cái sự cắt giúp lên.
อย่าดูเพลินอย่ารู้เพลินไงลูก
Đừng nhìn thích thú, đừng biết thích thú nha con.
ถ้าเพลินมันก็เพลิน
Nếu mà thích thú thì nó cứ thích thú.
ถอยจากตัวถอย
Lùi từ cái lùi,
ไม่จากตัวไม่เอง
không từ cái không.
ระลึกขึ้นมาตัด เรื่อยๆตัดสรู้ตัดสรู้
Hãy nghĩ đến để mà nó cắt cho. Giác ngộ, giác ngộ.
ไม่งั้นมันก็เพลิน
Nếu không thì nó cứ thích thú.
รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสมันก็มัวแต่เพลิดเพลินอย่ามัว
Sắc thanh mùi vị tiếp xúc
แต่ดูเพลินรู้เพลิน
chỉ có mỗi thích thú.
ได้ยินเพลิน
Đừng có nhìn thích thú, biết thích thú.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง ก็ดำริขึ้นมาตัด
Không ngay cả chính cái không, tác ý lên để mà nó cắt cho trong chính cái tác ý.
ในตัวดำริ บ่อยๆก็แค่นี้แหละสังสารวัฏ
Liên tục.
มันก็สั้นลงเอง
Thì mỗi thế thôi. Luân hồi nó sẽ tự rút ngắn.
ไม่ว่าจะสังสารวัฏส่วนตัวส่วน รวมมันก็สั้น
Cho dù là luân hồi cá nhân hay luân hồi tổng thể chung nó sẽ tự rút ngắn xuống.
ลงเอง ถ้ามันเป็นดำริที่มันตัดกันในตัวดำริเหมือนกันเนี่ย เหมือนกันเนี่ย
Nó, nếu mà là tác ý mà nó cắt trong chính cái tác ý giống nhau
สังสารวัฏ มันก็สั้นลงเองทั้ง ส่วนตัวส่วนรวมเหมือนกัน นะ
thì nó sẽ tự cắt hết cho cả cá nhân, cả tập thể.
สำคัญมันไม่มีดำริชนิดตัดกันในดำริ ไง
Cái điều quan trọng là nó không có tác ý mà cắt trong chính tác ý,
มีแต่ดำริดำริสร้างภพสร้างชาติ ไปเรื่อย
mà chỉ có mỗi tác ý tạo đời tạo kiếp tiếp mãi, tác ý nảy sinh tiếp mãi.
ดำริเกิด ก่อไปเรื่อยอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าดำริที่เป็นสังสารวัฏในตัวดำริเอง
Nó gọi là tác ý mà thành luân hồi trong tác ý.
อันนั้นมันเยอะอยู่แล้วในสังสารวัฏ
Cái đấy nó đã nhiều lắm rồi trong xã hội.
มันเยอะอยู่แล้วในสังสารวัฏนั่นนะ
Nó đã quá nhiều rồi ở trong luân hồi này.
แล้วก็มาใช้ดำริที่มันตัดกันในตัว ดำริเอง
Nhưng chúng ta hãy sử dụng cái tác ý mà cắt trong chính tác ý để mà chỉnh sửa.
เข้ามาแก้ กันดีๆ อืมทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่ เองอย่างเงี้ย
Mọi thứ từ không chính cái không.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง อย่างเงี้ย
Từ không lấy chính cái không lấy.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
เอออย่างนี้ก็เรียกว่าดำริที่มันตัดกันในดำริเรียกว่าดำริที่มันตัดกันในดำริอย่างนี้
Nó là tác ý mà cắt trong chính tác ý.
ที่กว้างๆเปิดโล่งๆแบบเนี้ยถอยจากตัวถอยเองพร้อม กันทุกอย่าง
Mở rộng rộng ra và rồi lùi từ chính cái lùi là hoàn tất.
ตัณหาไม่แทรกแซงธรรมชาติตัณหาไม่ออฟไซด์ธรรมชาติ
Tham ái nó sẽ không chồng chéo vào trong luân hồi.
เอ่อ อุปทานไม่ออฟไซด์ ใส่ธรรมชาติ
Ảo tưởng vướng mắc nó sẽ không hòa
โมหะ ไม่ออฟไซด์ใส่ธรรมชาติ
vào trong thiên nhiên. Ảo tưởng nó sẽ không đi vào trong thiên nhiên.
กว้างๆ อย่างเนี้ยเปิดแบบนี้ก็ ถอยจากตัว
Nó mở rộng
ถอยเอง พร้อม กัน
và rồi lùi từ chính cái lùi đồng thời.
อย่างเนี้ยมันจะไม่ใช่อะไรในอะไรไปเองมันก็ กลายเป็นดับล้างไปเอง
Rồi nó sẽ tự không phải là cái gì trong cái gì, nó tự trở thành dập tắt rồi.
ประโยคไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละลูกก็ใช้ ขึ้น
Câu nào cũng sử dụng được hết đâu con.
ทุกประโยคก็ตรัสรู้ในประโยคมันเอง ทั้งหมดใช้ได้
Tất cả mọi câu đều giác ngộ trong mọi câu.
หมด ที่ให้ไปเนี่ย
Những gì mà ta cho này.
เอาละสละตัวสละ เอง
Xả ly cái xả ly,
ไม่เอาตัวไม่เอา เอง
không lấy cái không lấy,
ก็ระลึกขึ้นในใจ ได้
hãy nghĩ lên ở trong lòng.
กรรมอะไรที่หมกมุ่นจากการมัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายนะ
Trong lòng
สิ่งที่มัวเมาอยู่ในความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์ทิฏฐิมานะ โทสะราคะตัณหาอุปทานทั้งหมดทั้งสิ้นความอยากความต้องการทุกสิ่งอย่างอโหสิ
อาโหสิ
อโหสิ
อาโหสิ
อโหสิ
อาโหสิ